เราสามารถกดใช้ skill ได้เลยเห็นปะกดไปผมมันก็จะเป็นการปล่อยยิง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 สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant ROV ปลอดภัย 100%บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆชาติกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาบอกอีกระบบหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งระบบนั้นก็คืออาวุธลับนั่นเองนะครับผมของสำนักถังนี่โคตรเท่อะใครที่ดูอนิเมะมาก็น่าจะรู้ผมว่าสำนักถังเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาวุธลับมากๆนะครับผมชนะรบได้เพราะอาวุธลับเลยนะทุกคนนะซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะจะปลดล็อกในเลเวลที่ 51 นะครับผมกดเข้าไปเลยละกันนะครับนี่ซึ่งณตอนนี้ของเซิร์ฟจีนผมมีอาวุธลับทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับผมแต่ละอย่างเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะทุกคนนะแต่มีอย่างหนึ่งคือจำได้คือไอ้หน้าไม้จูเก๋อเนี่ยแหละนะครับผมถ้าผมผิดต้องขอโทษด้วยละกัน <laughs> แต่บอกไว้เลยว่ามีเยอะมากครับผมไอ้นี่อะไรนั่นนะดอกเข็มอะไรอย่างก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันครับอาวุธมันเยอะจริงๆนะทุกคนนะและชื่อมันก็แบบออกแนวจีนนะผมเรียกยากครับขอโทษจริงๆฮะถ้าพูดชื่ออาวุธไม่ค่อยถูกแต่คลิปนี้ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมมันเป็นเซิร์ฟจีนนะในการแปลเนี่ยอาจจะแปลผิดถ้ามาเซิร์ฟไทยมันอาจจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้ละกันผมก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ก่อนเลยละกันฮะวันนี้เรามีจุดประสงค์แค่พามาดูฟังก์ชันใหม่ที่จะพาเข้าเซิร์ฟไทยละกันนะครับผมซึ่งอาวุธลับนะตอนนี้อย่างที่บอกไปผมมีอยู่ 5 ชิ้นนะผมแล้วก็แบ่งเป็นอยู่3ระดับนะผมก็จะมีสีม่วงสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับผมความหายากก็ไล่กันไปเรื่อยๆเลยละกันนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมสีม่วงเนี่ยน่าจะแจกฟรีครับน่าจะหาได้สบายอยู่แล้วแล้วก็สีส้มเนี่ยอาจจะทำภารกิจเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีในการเก็บเศษนะครับซึ่งเศษเนี่ยเราสามารถหาได้จาก dungeon ทีมนะทุกคนนะก็คือ dungeon นี้ป่ะโอเค dungeon นี้ครับผมนี่เลยนะครับนี่ป่ะมันก็จะมีแจกนะผมสำหรับอันนี้ก็จะเป็นเศษในการที่ craft อาวุธลับของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับผมในการที่เอาไปตีบวกแล้วก็สามารถใส่ rune ให้กับตัวละครได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดถึงแล้วกันนะแล้วก็จะมีนี้ที่สามารถอัปเกรดเลเวลอุปกรณ์ของเราได้ด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับในการ craft เนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับชิ้นส่วนที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะฟังก์ชันแรกมันก็จะมีบอกนะผมว่าอาวุธลับอันนี้ทำอะไรได้บ้างนะผมก็จะมีทั้งในการที่บวกจิตสังหารต่อสู้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตี HP อะไรต่างๆ มากมายนะฮะแล้วก็จะมีบอก skill ด้วยนะผมว่าอาวุธลับอันนี้ทำอะไรได้นะครับ วิธีการกดใช้นะครับผมก็คล้ายๆกับในการที่ใส่การ์ดอาวุธนั่นแหละนะครับผมก็คืออยู่ในช่องของ skill นะครับเห็นไหมเราเลื่อนกดมาหานะครับผมเห็นปะมันก็จะมีอาวุธลับทั้งหมด 3 ชิ้นที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เห็นไหมฮะตอนนี้ผมใส่ของหน้าไม้อยู่นะครับซึ่งการใช้ skill ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมในการกดใช้นะฮะเราสามารถกดใช้ skill ได้เลยเห็นปะกดไปผมมันก็จะเป็นการปล่อยยิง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 เคี้ยโคตรเท่ ใครเคยดูรีบอร์นบ้างไอตัวปืนเลยแบบนี้เลยนะครับมันยิงแบบนี้เลยเห็นปะครับผมในการใช้ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับอาวุธลับเนาะรวมถึงนะครับผมอาวุธลับเนี่ยก็สามารถตีบวกได้ด้วยนะครับผมซึ่งณตอนนี้มันตันอยู่ที่ตีบวก12นะครับและในการตีบวก12เนี่ยไม่ว่านะทุกคนนะมันยังมีการที่แต่ละขั้นเนี่ยต้องตีให้ครบ 100% ด้วยครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเช่นนะตอนนี้ผมตีบวกถึง 100% ไปประมาณ8ขั้นแล้วนะครับผมเห็นปะซึ่งขั้นที่9เนี่ยอยู่ที่ 75% อยู่นะครับผมซึ่งในการตีบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันช่วยอะไรใช่ไหมก็จะช่วยทำให้บวกค่าต่างๆนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในการโจมตีต่างๆของอุปกรณ์ของเรานะฮะอย่างที่บอกไปเลยครับไอชิ้นส่วนนี้สามารถหาจาก dungeon ที่ผมพาไปเมื่อกี้เลยนะฮะโอเคเราตีบวกให้ดูเลยละกันนะครับเห็นปะครับมันก็จะเพิ่มนะฮะสำหรับหลอด บวกไปครับเห็นปะค่าพลังโจมตีอะไรต่างๆก็จะเพิ่มให้กับเรานะครับผมกด up ไปเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ up ไปให้หมดฮะ คลิกไปรัวๆเลย ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหมดแล้วครับผมไม่ติดฮะ <laughs> โคตรยาก ก็จะประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับในการตีบวกอุปกรณ์เนาะอย่างเช่นอันนี้ผมตีบวกไป7เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมตีบวกไปเท่าไหร่เอ่ยไป7เหมือนกันนะฮะซึ่งณตอนแรกเนี่ยมันก็จะบวกขั้นไม่เยอะนะทุกคนนะอย่างเช่นผมขึ้นรูปไปดูแล้วกันนะฮะตอนแรกเนี่ยมันจะมีขั้นแค่แบบ1 2 3แล้วเราก็ต้องนั่งตีบวกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมและแต่ละขั้นก็ต้องครบ 100% ด้วยนะฮะ โอ้โหแม่งยุ่งยากจริงๆในการตีบวกอุปกรณ์ และต่อไปผมก็จะเป็นการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ครับผมซึ่งการเลื่อนขั้นอุปกรณ์เนี่ยมันต้องใช้คริสตัลสีทองถึง60กว่าเลยนะโคตรเยอะแต่เลเวลของผมเนี่ยมันอยู่ที่เลเวล26ด้วยไงนะครับผมแต่ถ้าเวลแรกๆน่าใช้ไม่เยอะครับผมน่าใช้ที่1ที่2ที่3ชิ้นปกตินะครับผมในการหาเหมือนเดิมครับเราสามารถไปกดฟาร์ม dungeon ได้ครับผมนี่เลย dungeon ทีเหมือนเดิมครับผมสำหรับโหมดยากนะก็จะมีหินตรงนี้ drop ให้กับเราอยู่นะครับแล้วก็จะมีหินตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีสำหรับกล่องตรงนี้เลยนะครับผมที่จะลุ้นรับระบบ rune ได้ครับ ซึ่งระบบ rune นะฮะถามว่าทำอะไรได้บ้างผมก็จะช่วยเพิ่ม status ต่างๆให้กับตัวละคร ของเราได้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในการโจมตีหรือ HP หรือป้องกันนะครับอันนี้เป็นแค่ status พื้นฐานเฉยๆนะฮะยังไม่รวมอย่างอื่นนะทุกคนนะซึ่งระบบ rune เนี่ยก็จะมีขั้นของมันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขั้นแบบสีม่วงนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีทองนะครับผมและแต่ละอันเนี่ยมันก็จะเพิ่ม status แตกต่างกันออกไปนะฮะ แล้วก็จะมีตีบวกด้วยนะผมสำหรับ rune นั้นๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ตีบวก1อันนี้ตีบวก2ตีบวก3ตีบวก4นะครับซึ่งการตีบวกเราสามารถกด craft ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะตีบวกให้กับเราอัตโนมัตินะแล้วถามว่า craft rune เนี่ย craft ยังไงนะครับผมก็ทั้งไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากละกันนะฮะกดเข้าทำว่าทักษะทีมเลยละกันนะครับผมเอ้ยทักษะทีมหรือเปล่าวะทักษะตัวเองสิทักษะทีมบ้าอะไรล่ะอย่างแรกที่เราต้องมีนะครับผมคืออันนี้เลยนะครับผมสำหรับไอตัวน็อตตรงนี้นะฮะแล้วก็จะใช้อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ครับผมอันนี้ก็ถือว่าใช้อยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าใช้เลย ซึ่งวิธีการ craft ผมกดเข้ามาที่4นะครับผมนี่เลยครับแล้วก็กดอันนี้ฮะปึ๊บมานะครับเห็นไหมมันก็จะพาเรามา craft แล้วครับผมซึ่งก็จะใช้หินที่ผมบอกไปข้างต้นครับแล้วก็ถ้าเป็นสีส้มนะครับผมมันก็ใช้อันนี้ครับผมเห็นไหมแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนที่ผมบอกไปข้างต้นเหมือนกันซึ่งอันนี้สามารถทำภารกิจนะครับผมหรือว่าไปการที่ตีบอสกับเพื่อนนะผมเราก็ได้รับมานะอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเราสามารถเอาแต้มกิวแลกได้ด้วยละกันนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมก็จะประมาณนี้เลยละกันผมสำหรับในการเอาแต้มกิวแลกนะผมก็สามารถเอาแต้มกิวแลกได้ด้วยและไอ้ของทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถประมูลได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีระบบประมูลนะครับผมที่จะสามารถได้รับของไอ้ชิ้นส่วนพวกนั้นนะฮะเพื่อมาตีบวกหรือว่าหาระบบอุปกรณ์ได้โหดมากขึ้นนั่นเองนะฮะอารมณ์ประมาณนั้นแหละนี่ก็เป็นฟังก์ชันระบบอาวุธลับละกันนะครับผมที่ผมมาพูดถึงในคลิปวิดีโอวันนี้ละกันอย่างที่บอกไปเลยนะฮะถ้ามาเซิร์ฟไทยเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับเป็นภาษาจีนผมอ่านได้ไม่หมดจริงๆนะฮะแต่ถ้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจได้มากขึ้นละกันนะและบางอาวุธเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะครับผมในการที่สุ่มนะฮะ ซึ่งอาวุธลับพวกนี้ก็อาจจะต้องเติมเล็กๆน้อยๆละกันผมเพื่อได้รับนะ แต่ถ้าไม่เติมอย่างที่บอกไปเลยผมเราสามารถประมูลได้นะครับผมรวมถึงนะครับเราสามารถไปเล่น dungeon แล้วก็ได้รับชิ้นส่วนมานะครับผมแล้วก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆละกันนะครับผมมันก็จะมี dungeon เนี่ยที่ dungeon ในสำหรับผมนะฮะต้องมีเพื่อนเล่นจริงๆนะทุกคนนะไม่งั้นแม่งโคตรยากเลย dungeon นี้ครับผมพูดตรงๆเลยซึ่งของรางวัลถามว่าคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่าอยู่แล้วครับผมแต่อย่างที่บอกไปเลยครับมันก็แอบยากนิดนึงนะซึ่งมันก็แจกทั้งกระดูกนะครับเห็นบ้างแล้วก็จะมีชิ้นส่วนตรงนี้ที่ผมบอกไปข้างต้นนะฮะและอันนี้ก็เพื่อนก็รู้อยู่แล้วนะผมว่านี้หายากแล้วก็ประมูลในช่วงแรกนี่ได้กำไรโคตรดีเลย ซึ่งสายฟรีอย่างเราผมก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวทางเกมมันก็จะแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะผมยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องได้รับอุปกรณ์สีทองอยู่แล้วนะผมแต่อยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละนะครับผมสำหรับสายฟรีนะโอเคผมซึ่งคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะฮะจะรับข้อมูลข่าวสารก่อนใครแน่นอนนะทุกคนนะและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.